โอเคก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุยกันรายการ AP GAMEMER นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft 0.14.0 Alpha Build 1 นะครับ Minecraft PE นะครับ ลืมพูด โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตนะครับ อัปเดตของมันนะครับ ก็จะมี นี่ครับ มีพวก repeater มานะครับ เราสามารถทำเป็นวงจรได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ ที่ว่าใส่ได้นะครับ ใส่ของได้แล้ว โอเค ทุบออกแม่งนะครับ แล้วก็จะมี dispenser นะครับ แล้วก็ที่ท่อส่งของนี่นะครับ แล้วก็จะไอ้นี่ไอ้ dropper นะครับผม โอเค แล้วก็จะมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นี่ครับ เราสามารถเปิดกล่องได้แล้วนะครับ เปิดกล่องในหมวดอมตะนะ เราสามารถเปิดได้แล้วก็ถือว่าเยี่ยมมากเลย โอเค นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถใส่หัวได้แล้ว ใส่หัวฟักทองได้แล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่ Amazing Thailand มัน Amazing มากนะครับผม โอเค แล้วก็อะไรอีกเนาะนี่ มีนี่ครับ เป็นพวกแบบว่าส่งของนะครับ ทางส่งของทางรถไฟนะครับ นี่เป็นกล่องกดส่งของได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นท่อส่งนะครับ ไม่รู้ผมไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ TNT อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน สงสัยจะเอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับ โอเค แล้วก็จะมีอะไรอีกวะ มีนี่มีจะมีพ่อมดนะครับ พ่อมดมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเอาชีวิตรอดนี่มันจะปายาใส่ตายหาเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วมีอะไรอีกวะ ดูก่อนมีอะไรนี่ครับ มันจะมีอันนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นว่าไอเป็นไอยังไงล่ะ เป็นเหมือนหม้อนะครับ หม้อใส่น้ำ หม้อใส่น้ำนะครับ เราก็สามารถใส่น้ำได้นะครับ นะ ตอนเป็นเอาชีวิตรอดนะครับ เราก็ใช้ขวดเปล่านะครับ สามารถตักน้ำได้นะครับ ตักน้ำไปปรุงยาอย่างนี้นะครับผม โอเค ทำไมมันมืดพอดี มืดเหรอ มืด มืด มืดก็เอาเป็นอันนี้ก็ได้ โอเค โอเคนะครับ อัปเดตน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ที่ผมดู รำคาญเสียง แม่งชิบหายเลย ก็อัปเดตน่าจะมีเพียงผมก็ เดี๋ยวถ้าเกิดมี บิวอื่นนะครับ อัปเดตมาเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวแล้วกันนะครับผมก็ แค่นี้แหละครับสำหรับบิวแรกนะครับของตัวเกม Minecraft 0.14.0 Alpha Build 1 นะครับผมโอเค บายบายครับ บายบาย จบเพียงเท่านี้แล้วกัน โอเค โอเคนะครับ ดูคลิปเสร็จก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ บ๊ายบายจ้า